อีกคนหนึ่งซึ่งวันนี้แม่บอกว่าเหมือนกับอะไรนั้นโดนหมกเม็ดมาสามเดือนเป้าเลยไปหาพี่เดชาเลยฮะล่าสุดเราไปคุยกับทนายเดชากิติวิทยานันท์
โดนอา
บอกทนายเดชาเห็นภาพแม่แล้วใช่ไหมวันนี้แม่ไปนั่งกับลุงอัดไปนั่งกับสสเต้ ทนายเดชาเนี่ยบอกเลยเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงในส่วนคดีผมกับตำรวจมองทิศทางเดียวกันเราก็เชื่อในพยานหลักฐานในสำนวนของตำรวจคือมันร่วมกันประมาทขณะเดียวกันเนี่ยทางทีมงานของนายอัจฉริยะไม่ได้มีหลักฐานเด็ดผมเรียกว่าคณะตลกเอานี่ฮะ คณะตลกส่วนตัวเชื่อว่าคดีนี้มาถึงทางตันแล้วมันใกล้จะจบ ตลกคณะนี้ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วันเดี๋ยวต้องปิดฉากไปเรียกค่าเสียหายสองร้อยล้านห้าร้อยล้านมันเป็นไปไม่ได้ผมฝากถามไปถึงอัจฉริยะว่าคดีชมพู่ไปถึงไหนแล้วถอนตัวหรือยังหากคดีนี้ไม่มีหลักฐานเรื่องฆาตกรรมนายอัจฉริยะและนายมงคลกิจจะรับผิดชอบอย่างไรผมนี่รู้สึกเป็นห่วงแม่ซึ่งเป็นอดีตลูกความว่าการฟ้องร้องคดีฆาตกรรมโดยไม่มีหลักฐานคนบนเรือจะฟ้องกลับอ๋อแล้วเมื่อวานกติกพูดแล้วไงฟ้องเลยฟ้องเลยแล้วถ้ากติกไม่ผิดโดนเหมือนกันเออวันนี้ทนายเดชาบอกคุณต้องรู้นะถ้าคุณไปบอกเขาฆาตกรรมอ่ะเกิดเขาหลุดคุณโดนหมดเลยแล้วแม่ก็ต้องโดนด้วยลองฟังเสียงทนายเดชาดูหน่อยฮะ
อืม ฟ้องอีก
คือหมายถึงคณะเนี่ยคณะเต้ คณะสามชาติเนี่ยนะอ่านะมาเต้หัวหน้าคณะอัจฉริยะรองหัวหน้าคณะ แล้วก็หมดแล้วมั้งไม่มีใครแล้วมั้ง มีแค่นี้ผมว่าคณะเนี่ยไม่น่าเกินเจ็ดวันสิบวันจบแล้ว สุดท้ายก็ต้องกลับไปเป็นโจทก์ร่วมเอาตามที่อัยการฟ้องไอ้ส่วนที่ว่า ฆาตกรรมเนี่ยไม่มีสองร้อยล้านก็ไม่มี นะแต่อยากให้ให้สสเต้รับผิดชอบไงโคนันโปรโมชั่นเนี่ยนะ บอกว่าจะได้สองร้อยล้านเนี่ย ผมผมว่าไม่ได้อะ ห้าร้อยล้านบ้าหรือเปล่า ไม่มีหรอกที่ไหนห้าร้อยล้าน ก็ก็เดี๋ยวก็เขาก็ปล่อยคุณแม่ไปก็เหมือนคดีชมพู่อ่ะเป็นไง เออคดีชมพู่อ่ะใครอ่ะคุณอัจฉริยะป่ะที่ออกตัวมาตอนนี้ยังทำคดีชมพู่อยู่ไหมลองไปถามดูสิ คดีน้องชมพู่อ่ะ ยังยังยังทำอยู่หรือเปล่า ฟ้องปอโรเบิร์ตอะไรฆาตกรรมแล้วถ้าเกิดแพ้ไม่มีหลักฐานพิสูจน์เขาก็ฟ้องกลับฟ้องเท็จก็ติดคุกนะ ไม่รู้คุณแม่รู้หรือเปล่าสสเต้คุณอัจฉริยะได้แจ้งคุณแม่ฟังไหมถ้าไปฟ้องฆาตกรรมแล้วแพ้ก็โดนฟ้องกลับฟ้องเท็จไงติดคุกไง มาตราหนึ่งเจ็ดห้า
รู้หรือเปล่านี่ทนายรู้หรือเปล่านี่ฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้คำถามฮะให้ดูคำถามหน่อยถามว่า
คิดว่าหลักฐานคุณอัจฉริยะยื่นฟ้องศาลจะพลิกคดีแตงโมได้หรือไม่
นี่ คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้กลับมาตรงนี้ก่อนนะฮะคือประเด็นเนี่ยคำถามที่ต้องถามคืออย่างนี้คดีของบนเรือเนี่ยถูกเป็นร่วมกันประมาท
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะมีเรื่องสารเสพติดออกฤทธิ์ต่างๆอันนี้ก็ว่ากันไปแต่มันไม่ใช่ฆาตกรรมแต่ครั้งนี้คุณอัจฉริยะจะเอาหลักฐานทั้งหมดที่แกมีรวมกับผนวกของบางแจ็คและทั้งหมดจะไปยื่นเรื่องว่าฆาตกรรมคราวนี้คือจะไปฟ้องตรงต่อศาล
อืม
หลายคนก็บอกเฮ้ยแล้วมันจะพลิกได้ไหมคือถ้าพลิกเนี่ยคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้นายเดชาพูดว่าอย่างมากคุณก็ได้เป็นแค่โจทก์ร่วมก็คือไปร่วมกับที่อัยการกำลังจะสั่งฟ้องเพิ่มแต่มันก็ไม่ใช่ฆาตกรรมอยู่ดี
อ่า หมายถึงว่าฟ้องตรงแบบที่เขาคิดเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
คือประเด็นก็คือว่าสุดท้ายคือคุณจะไม่ไปฟ้องตรงแต่คุณจะต้องไปร่วมกับอัยการขอเป็นโจทก์ร่วมแต่ทางด้านคุณแม่ก็คือจะไปฟ้องศาลตรง
อา อ๋อ อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ามันจะพลิกได้ไหมถ้าไปฟ้องศาลตรงขณะที่อัยการเองก็กำลังคืออย่างนี้ข้อหามันจะต่างกันอัยการเนี่ยคือร่วมกันประมาทแต่ถ้าแกจะไปฟ้องศาลตรงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการมูลเหตุที่ว่าต้องเป็นฆ่าเพราะนั้นก็สามารถฟ้องได้แต่ทนายเดชามองว่าถึงที่สุดคุณไม่ไปฟ้องหรอกเดี๋ยวคุณก็มาร่วมกับอัยการเอาแค่ตรงเนี้ยเพราะเสี่ยงถ้าคุณไป
ประมาท ไม่ฆาตกรรม ค่ะ
ไปฟ้องเองแล้วเกิดมันไม่ใช่พวกคุณโดนฟ้องกลับกันหมด
อืม อืม
ประเด็นก็คือถ้าสมมติเขาฟ้องศาลตรงนะเรื่องฆาตกรรมท่านคิดว่าคดีมันจะพลิกไหมจากเรื่องร่วมกันประมาทเป็นฆาตกรรมตอบมาผ่านทางแอปพลิเคชันอมรินทร์ทีวี
แอปพลิเคชันสามสิบสี่ HD ค่ะ
รวมข่าวสารทั้งหมดอยู่ในแอปนะฮะฝากโหลดด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะได้คอลลาเจนด้วย
ดูคำตอบกันอ๋อ
ซึ่งก็แสดงสิทธิ์รับกันด้วยเนี่ยนะฮะผมขอนิดเดียววันนี้ขอไปดูนักข่าวอาวุโสท่านหนึ่งหน่อยสิ
ค่ะ คุณจตุรงค์สุขเอียดใช่ไหมคะ
เออคุณจตุรงค์สุขเอียดพูดอันนึงน่าสนใจมากคุณผู้ชม
อืม ตั้งข้อสังเกต
โทษทีบางคนบอกว่าบางแจ๊กลวงโลกแต่คุณจตุรงค์สุขเอียดเป็นนักข่าวสายที่แบบทำงานสืบสวนสอบสวนมาแค่เขียน
อ่ะ ค่ะ
เฟซบุ๊ก แกน่าจะเป็นคนหนึ่งที่กล้าประกาศบอกว่าเฮ้ยเรื่องจับโจรบางครั้งต้องใช้โจร
ต้องให้โจร
เกิดอะไรขึ้นลองอ่านข้อความคุณจตุรงค์ดูหน่อย
คือก็กำลังดูว่าเหตุผลทั้งหมดเนี่ย วันนี้เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย คนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนไทยอะค่ะ ลองทำใจให้เป็นกลาง แล้วก็ลองดูว่าสิ่งที่คุณแม่กำลังตัดสินใจ หลายคนอาจจะคิดว่าแม่ไปเชื่อบางแจ๊กทำไม เอาหลักฐานให้บางแจ๊กทำไม คุณจตุรงค์อันนี้สรุปใจความนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าจะจับโจรก็ต้องใช้คนแบบนี้แหละ ถึงจะจับโจรได้ เพราะเขารู้วิธีที่ที่รู้ว่าโจรเนี่ยเขาคิดกันยังไง
อ๋อ คืออย่างนี้ประเด็นคือบางแจ๊กต้องเปิดบางแจ๊กฮะทีมงานไม่ใช่ลุงอัดเปิดหน้าบางแจ๊กกับข้อความของพี่จตุรงค์ประเด็นก็คือบางแจ๊กเนี่ย ไม่ถูกกับตำรวจ
เออ
ดังบางแจ๊กจึงพูดง่ายคือถ้าคนเราเกลียดตำรวจที่ผมเข้าใจเองนะ
ค่ะ
ก็ต้องซัดเต็มที่สองบางแจ๊กอยู่เมืองนอกตำรวจจะมาหักหานบางแจ๊กไม่ได้
อื ม
ถ้าเป็นคนอื่นเล่นกับตำรวจโดนแล้วดังนั้นเรื่องแบบนี้ถ้าคิดว่าเป็นการฆาตกรรมก็ต้องฟังบางแจ๊กฮะเพราะเรื่องแบบนี้จะสู้กับอำนาจตำรวจก็ต้อง
ใช้โจร
ต้องใช้โจรโจรมันถึงจะจับโจรได้อันนี้น่าคิดอ่ะ ประมาณนี้ปิดท้ายหน่อยไหมระหว่างทนายเดชากับลุงอัดสองคนซึ่งเคยเป็นเพื่อนรักและวันนี้ก็เดินกันคนละทางและวันนี้ยืนกันคนละฝั่งคนหนึ่งสู้เพื่อน้องอีกคนหนึ่งบอกนั่นคือคณะตลกสองคนนี้มีอะไรที่ต่างกันบ้าง
ค่ะ ทนายเดชาอยู่กับคุณแม่มา เจ็ดสิบเจ็ด วันนะคะ ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ฆาตกรรม แล้วเชื่อมั่นในสำนวนหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมตลอด สาม เดือน ว่ามีการเก็บหลักฐานครบถ้วน แต่คุณอัจฉริยะยืนยันว่าไม่ใช่ มันเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรม แม้ว่าเจ้าตัวจะเริ่มต้นมาช่วยทำคดีอย่างเต็มตัว แต่เก็บหลักฐานมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว ยืนยันว่าตำรวจเชื่อไม่ได้ แล้วในการตรวจเรือเจอพิรุธหลายอย่างรวมถึงเรื่องที่มันไม่มี ดี เอ็น เอ แล้วก็เรื่องเวลาอะไรต่างๆที่แกกำลังตรวจสอบอยู่ด้วย
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะประมาณนี้
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ